กระทรวงดิจิทัลเพื่อเศรษฐกิจและสังคมนี่จะได้มีการนำเสนอ ร่างพระราชกำหนดมาตรการป้องกันและปราบปรามอาชญากรรมทางเทคโนโลยีฉบับที่พศ เพื่อขอความเห็นชอบของคณะรัฐมนตรีนะครับ ส่วนสาระสำคัญและรายละเอียดนี่ผมขอคอยให้ครม.ได้เห็นชอบเสียก่อนนะครับ รายละเอียดผมจะมาให้สื่อมวลชนภายหลังนะครับ
พี่คะแล้วอย่างนี้แสดงว่านำเสนอร่างนี้เข้าก็คือภายในปีนี้มันก็จะปราบให้ได้ทั้งหมด
ร่างนี้ หลังจากเสนอครม.แล้วนี่แล้วมีการประกาศในราชกิจจาแล้วก็จะมีผลบังคับใช้เลย
แล้วคาดว่ามันจะปราบได้หมดไหมคะ
มันเป็นหนึ่งในเครื่องมือที่สำคัญในการปราบปราม แก๊งคอลเซ็นเตอร์ หรืออาชญากรรมทางไซเบอร์ในรูปแบบต่างๆ มันต้องใช้หลายวิธีประกอบกัน นี่คือหนึ่งในวิธี ที่เราคิดว่าเป็นมาตรการที่ ได้ผลนะครับ
แสดงว่าอย่างนี้อย่างที่คุณทักษิณพูดว่าจะปราบแก๊งคอลเซ็นเตอร์ให้หมดในปีนี้ก็คือมั่นใจว่าจะสามารถทำได้ภายในกรอบเวลา
ทำได้ครับทำได้ครับ เพราะว่า เป็นหนึ่งในหลายๆมาตรการพระราชกำหนดฉบับนี้นะครับ ยังมีมาตรการอื่นๆอีกนะครับ เพราะว่า อย่างเช่นการ ทำงานร่วมกับต่างประเทศในการไปทลายแก๊งคอลเซ็นเตอร์ที่มีฐานที่ตั้งอยู่ระหว่างชายแดนอย่างนี้ก็ต้องทำด้วยนะครับ อันนี้เป็นความร่วมมือระหว่างประเทศเพื่อนบ้านด้วยกัน
เออ
นะครับ
แล้วระหว่างประเทศเขาได้มีการให้ความร่วมมือด้านใดบ้างคะตอนนี้
มีครับในการประชุมรัฐมนตรีอาเซียนด้านดิจิทัลครั้งสุดท้ายเนี่ย เมื่อวันที่ 17-18 ที่ผ่านมาเดือนมกราคมเนี่ย ได้มีการนำเสนอเรื่องนี้เป็นรายงานในที่ประชุมรัฐมนตรีอาเซียนและทุกคนทุกประเทศก็เห็นด้วย ในการที่จะยกระดับแล้วก็ ถือว่าเรื่องแก๊งคอลเซ็นเตอร์นี่เป็นภัยที่ทุกประเทศต้องตระหนักแล้วก็ทำงานร่วมกันนะครับ